ครับสวัสดีนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพพี่น้องชาวไทย ที่รักและเคารพอย่างสูง พี่น้องชาวไทยที่ต้องการเห็นการ คุ้มครอง ปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาในประเทศไทยชั่วกาลนาน และ พี่น้องชาวไทยที่ต้องการ เห็นการเปลี่ยนแปลงและสร้างการเปลี่ยนแปลงในระบบการเมืองให้เป็นการเมืองของประชาชน ออกจากระบบการเมืองของ อภิสิทธิ์อิทธิพลออกจากระบบการเมืองของเผด็จการทหารและก็ ธุรกิจการเมืองของกลุ่มนายทุน เข้าสู่การเมืองของประชาชน ผมจะขอเพิ่มเติมคราวที่แล้วผมได้ชี้แจงวิเคราะห์ให้พี่น้องได้เห็นถึงความเสื่อมถอย ของ วงการพระพุทธศาสนา เกี่ยวเนื่องกับ การใช้อำนาจรัฐของผู้ปกครองรัฐ ของ ผู้แทนราษฎรที่ เป็นฝ่ายบริหารของนายกรัฐมนตรี ของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เอาฟังง่ายๆชัดๆ เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับว่าตั้งแต่มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ ฉบับแรกปี 2504 เนี่ย จากวันนั้นมาถึงวันนี้ คุณค่าดั้งเดิมของศีลธรรมคุณธรรม ที่มีอยู่ใน พระพุทธศาสนาซึ่งถือว่าเป็นรากเหง้าของอารยธรรมในแผ่นดินไทยเนี่ย ถูกตัดขาด ถูกตัดขาดหมายความว่าถูกถอดออกจาก แผนแม่บทในการพัฒนา เห็นไหมครับ นั่นคือเป็นจุดเสื่อมถอยอย่างยิ่งเลยครับ และปี 2507 เนี่ย เรื่องพุทธศาสนาหน้าที่ศีลธรรมหน้าที่พลเมือง รวมทั้งประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย ได้ถูกถอดออก จากระบบไม่ให้คนไทยได้เรียนรู้สิ่งที่มีคุณค่า สูงสุดในระบบค่านิยมที่ดีของคนไทย ดำเนินมาเรื่อยครับจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับยังไม่มี การทักท้วงที่จะให้มีการเรียกร้องให้เอา เรื่องพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ชาติไทยหน้าที่พลเมือง เข้าไปบรรจุเอาไว้ให้มีการศึกษาเรียนรู้ นะครับในระบบ การเรียนการสอนของคนไทย คนไทยวันนี้จึงไม่รู้เรื่อง อะไรเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทย ไม่รู้อดีตของตนเองครับ เมื่อไม่รู้อดีตของตนเองย่อมไม่รู้ปัจจุบันนี้ว่าอยู่กันอย่างไรนะครับนี่คืออาการของคนไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏสัญญาณอันตราย พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ฟังให้ดีนะครับ สัญญาณอันตรายก็คือ ปีนี้แหละครับ ปี 2563-64 ภายใต้การกำกับของนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ที่คนเกลียดทั้งบ้านทั้งเมือง สาปแช่งกันทั้งประเทศ เหมือนชาวจีนสาปแช่งตั๋งโต๊ะ ในประวัติศาสตร์สามก๊กจีน ไม่ต่างกันเลยครับ สมัยประยุทธ์นี่มีการเอาหลักสูตรอิสลามศึกษาบังคับให้คนไทยได้เรียน บังคับให้เด็กได้เรียนเลยนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ หากวันหนึ่ง เด็กที่เขาได้รับการบอกเล่า ได้รับการสั่งสอนอบรมเล่าเรียนมาว่า การฆ่าคนที่ไม่มีความเชื่อนอกศาสนาอิสลาม ได้บุญไม่เป็นบาปเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นกับคนไทย หากลูกเขาได้เข้าใจเชื่อสิ่งเหล่านี้ ความรุนแรงในครอบครัวการฆ่าบิดามารดาที่อยู่นอกศาสนาอิสลาม ท่านว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ เป็นเรื่องที่ผมถามไปยังทุกคนในประเทศไทยนะครับ นี่คือจุดที่มันเป็นสัญญาณอันตรายที่สุด จึงจำเป็นจะต้องเรียกร้องให้มีการทบทวนหลักสูตรนี้ให้เอาออกจากกระทรวงศึกษาธิการโดยด่วนครับ ก่อนบ้านเมืองประชาชนในชาติจะเสียหายมากกว่านี้ จนกู่ไม่กลับจนบรรเทาไม่ได้ จนเยียวยาไม่ได้ครับ หลักสูตรอิสลามศึกษานี่ควรจะไปเรียนรู้กันในหมู่อิสลามเท่านั้น พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ในทางตรงกันข้าม คนไทยที่รักประเทศ คนไทยที่เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเองเห็นคุณค่าของคุณวิเศษของคุณธรรมหรือศีลธรรม จะต้องออกมาเรียกร้องร่วมกันนะครับ ให้มีการใช้คุณค่าของศีลธรรมในระดับปัจเจกบุคคล อันนี้ไม่ต้องพึ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ คนเรามีศีลมีธรรมที่ไหนที่นั่นมีความร่มเย็นเป็นสุข คนรอบข้างเราก็ร่มเย็นเป็นสุขครับ เพราะศีลธรรมเนี่ยไม่ได้รังแกไม่ได้เข่นฆ่าใคร ไปที่ไหนก็ชุ่มเย็นที่นั่นเหมือนกับเมล็ดของฝนเหมือนกับเม็ดของฝน นะครับ เย็นฉ่ำที่นั่นครับ และจำเป็นจะต้องเรียกร้องให้มีการนำหลักสูตรพุทธศาสนา บรรจุเอาไว้ ในหลักสูตร กระทรวงศึกษาธิการให้ลูกหลานไทยได้เรียนรู้ ถ้าเราต้องการที่จะเห็นคนไทยเป็นคนดีขึ้นมาในระบบนี้ต่อไป นะครับ และจำเป็นจะต้อง ใช้ศีลธรรม มาบรรจุเอาไว้ในหลักปรัชญาการเมือง ในระบบการเลือกตั้ง ให้คนดี ได้มีอำนาจในบ้านเมือง เราพูดเราต้องการคนดีในบ้านเมืองเป็นผู้ปกครอง แทนคนชั่ว แต่เรายังไม่รู้วิธีการในการที่จะสร้างคนดีเลย เราไม่รู้วิธีการที่จะสร้างอย่างไรให้เกิดเป็นคนดีขึ้นมา ก็นำหลักศีลธรรมคุณธรรมนี่แหละครับเข้าไปให้การอบรมบ่มเพาะ ตั้งแต่ชั้นเยาวชน นะครับก้าวไปสู่ชั้น ของความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำประเทศในอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับเราจะเห็นผู้ใหญ่ในระดับมีอำนาจทางการเมืองทุกวันนี้เนี่ยมีแต่การทุจริตมีแต่การโป้ปดมดเท็จ มีแต่การสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยไม่ใส่ใจเพราะเขาไม่รู้ว่านี่คือบาป นี่คือสิ่งที่ไม่สมควรทำ เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ไม่ได้บ่มเพาะเรื่องคุณธรรมและศีลธรรม ตั้งแต่ในสถาบันทางการศึกษานี่ของจริงครับ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเนี่ย นำเรียนนะครับว่า เราต้อง เรียกร้องให้มีการนำหลักสูตร พระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตประจำวันเข้ามาเป็นหลัก ในการศึกษาในระบบการศึกษาของคนไทยและในระบบการเมืองไทย นี่แหละครับ คือแนวทางที่เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วถ้าเราต้องการให้ประเทศไทยของเรานั้น เป็นประเทศที่ เจริญก้าวหน้าเป็นต้นแบบ ของเมืองแห่งศีลธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยู่ในวิสัยที่จะทำได้เพราะเรามีรากเหง้ารากดั้งเดิมของเราอยู่แล้วครับ เป็นแต่เพียงว่าระยะเวลา50ปีที่ผ่านมาเนี่ยรากเหง้าดั้งเดิมของเราเนี่ยโดนตัดต่อพันธุกรรม <laughs> โดนตัดทิ้งโดนถอดทิ้งว่างั้นเถอะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับและอันตรายที่สุดก็คือเรื่อง หลักสูตรอิสลามศึกษานะครับท่านไปศึกษาให้ดีๆ ผมไม่ต้องการที่จะมากล่าวร้ายป้ายสี กลุ่มมุสลิมในประเทศไทยนะครับ หรือกลุ่มที่เชื่อเรื่องอิสลามนะครับไม่ใช่ นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับแต่เจาะลึกให้เห็นถึง ระบบ สังคมระบบการศึกษาระบบสถาบันทางความคิด ของคนไทยนะวันนี้ เราขาดหายอะไรไปบ้าง เราจะต้องเติมเต็ม อะไรซึ่งเป็นของเราเป็นมรดกของเรา นะครับเป็นภารกิจเร่งด่วนของพี่น้องชาวไทยวันนี้ร่วมกัน ในโอกาสที่เราจะต้องมีการปฏิรูปใหญ่ไม่ใช่ปฏิรูปแบบจอมปลอมไม่ใช่ปฏิรูปแบบกปปสนะครับปฏิรูปจริงๆเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพื่อให้ได้คนดีในแผ่นดินนี้ นะครับเพื่อให้คนไทยของเราได้เกิด นะครับเป็นคนไทยที่มีศักดิ์ศรีบนโลกใบนี้อีกครั้ง วันนี้รายการผมทนายสนสุวรรณีก็คงต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รับฟัง นะครับตลอดมานะครับขอความสุขสวัสดีความดี คุณพระคุ้มครองพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะครับให้ผ่านพ้นโควิดไปสู่ชีวิตที่ดีได้ปลอดภัยได้กราบสวัสดีครับ